ปริศนาลึกลับบนเกาะโดดเดี่ยว กลางมหาสมุทร ที่มีรูปสลักหินลึกลับขนาดมหึมากว่า 800 รูป เรียงรายอยู่เต็มเกาะที่ไม่มีคนอยู่อาศัย มีผู้อธิบายว่าเป็นฝีมือของชาวพื้นเมืองโพลินีเชียนที่เข้ามาตั้งรกรากในปีค.ศ. 400 แต่ด้วยวิวัฒนาการในอดีต แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คนในสมัยนั้นจะสามารถลากหินหนัก 75 ตันมาตั้งตามชายฝั่งได้ ไม่เพียงแต่หินสลักยักษ์หนัก 75 ตันเท่านั้น ปริศนาลึกลับอีกอย่างหนึ่งบนเกาะอีสเตอร์ ก็คืออักขระโบราณที่ไม่มีใครอ่านออก ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นอักขระของอะไร หรือของใคร หรือแม้แต่เป็นภาษาของมนุษย์บนโลกหรือไม่ มีผู้เชื่อมโยงอักขระเหล่านี้กับภัยพิบัติใหญ่เมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อน ที่เกือบจะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ ภาษาลึกลับที่ยังไม่มีใครอ่านออก จารึกอักษรโลโงโลโง จารึกอักษรแห่งเกาะอีสเตอร์ หรือนี่จะเป็นบันทึกจุดจบของโลกกันแน่ ที่เกาะอีสเตอร์ Easter Island คือเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างจากแผ่นดินใหญ่ไปทางทิศตะวันตกราว 3,600 กิโลเมตร เป็นเกาะที่อยู่ภายใต้การปกครองของประเทศชิลี สิ่งที่ทำให้เกาะอีสเตอร์เป็นที่รู้จักก็คือรูปปั้นโมอาย รูปปั้นหินปริศนาแห่งเกาะอีสเตอร์ ซึ่งเป็นมรดกสุดล้ำค่าที่ยังรอการพิสูจน์ว่าใครเป็นผู้สร้างและสร้างเพื่อจุดประสงค์ใดกันแน่ รูปปั้นหินขนาดยักษ์ที่แกะสลักเป็นรูปหน้าคน แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเกาะแห่งนี้ยังมีสิ่งลึกลับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออักขระโบราณที่ไม่มีใครสามารถอ่านออก ว่ากันว่าอักขระนี้บันทึกเรื่องราวเมื่อครั้งโลกประสบภัยพิบัติจากพายุพลาสมาของดวงอาทิตย์ แต่จะเป็นจริงหรือไม่อย่างไร นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามเร่งหาคำตอบ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1864 มิชชันนารีชาวฝรั่งเศส ได้เดินทางไปเผยแพร่ศาสนาบนเกาะอีสเตอร์ และได้ค้นพบอักษรโลโงโลโง อักขระโบราณที่จารึกเป็นอักษรภาพลงบนแผ่นไม้จำนวน 29 แผ่น มีจำนวนอักษรกว่า 14,000 ตัวอักษร โดยลักษณะของภาพอักษรเหล่านั้นส่วนมากจะเป็นสัญลักษณ์และท่าทางของสัตว์ชนิดต่างๆ เช่น นก ปลา เต่า นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์ของเทพเจ้า ต้นไม้ และรูปทรงเลขาคณิต คาดกันว่า อุปกรณ์ที่ใช้จารึกอักษรภาพน่าจะเป็นฟันฉลาม เศษหิน หรือกระดูกนกแก้ว แต่ในขณะนั้นยังไม่มีใครสามารถแปลความหมายของแผ่นจารึกนี้ได้ ต้องปล่อยแผ่นจารึกนั้นไว้เป็นปริศนาเรื่อยมา จนกระทั่งปีค.ศ. 2010 โรเบิร์ต เอ็ม สกอต นักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ จากวิทยาลัยการศึกษาทั่วไป College of General Studies แห่งมหาวิทยาลัยบอสตัน Boston University ของสหรัฐอเมริกา ได้เดินทางไปที่เกาะอีสเตอร์ เพื่อศึกษา และทำงานวิจัยเกี่ยวกับอักษรโรโงโรโง พบว่าอักษรภาพเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกันกับภาพสลักดึกดำบรรพ์ ที่ปรากฏอยู่บนผนังถ้ำต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก และยังดูคล้ายกับลายเส้นขนาดใหญ่ที่อยู่บนที่ราบสูงนัสกาในประเทศเปรูอีกด้วย สำหรับลายเส้นนัสกาเป็นปริศนาบนพื้นพิภพที่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเป็นฝีมือของมนุษย์บนโลกหรือนอกโลกกันแน่ นอกจากนั้นเมื่อแปลความหมายของสัญลักษณ์บางส่วนออกมา เรื่องราวก็สอดคล้องกับงานวิจัยของแอนโทนี พาแลต นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันที่ได้บอกไว้ว่าในช่วงระยะเวลาประมาณ 8,000 ถึง 10,000 ปีที่แล้ว ดวงอาทิตย์ได้ปลดปล่อยพลังงานพลาสมาจำนวนมหาศาลออกมา จนเกือบทำให้โลกต้องสูญสิ้น โรเบิร์ต เอ็ม สกอตจึงสันนิษฐานว่าอักษรโลโงโลโงนี้คือบันทึกที่ว่าด้วยเรื่องราวเมื่อครั้งที่โลกต้องประสบภัยพิบัติ จากพายุพลาสมาความร้อนสูงที่ดวงอาทิตย์ปลดปล่อยออกมา ซึ่งในครั้งนั้น มนุษย์ในยุคโบราณต้องหนีตายเข้าไปหลบอยู่ในถ้ำหรือใต้หน้าผาที่มีหินกำบัง หลังจากนั้นโลกก็เข้าสู่ยุคมืด ทุกอย่างถูกเผาทำลาย จนอารยธรรมโบราณต่างๆพังพินาศ ความร้อนมหาศาลยังทำให้น้ำแข็งละลายจนยุคน้ำแข็งต้องสิ้นสุดลง อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น เพราะจวบจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถถอดความหมายของอักษรโลโงโลโงได้ว่าแท้ที่จริงแล้ว มนุษย์ยุคนั้นต้องการบันทึกอะไร และต้องการบอกอะไรให้กับคนรุ่นหลังกันแน่ เรื่องลึกลับอีกเรื่องหนึ่ง ปริศนาหินผาซีกลึกลับ อัลนัสลาร็อก ปริศนาหินผาซีกลึกลับแห่งแดนทะเลทราย มีสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติหลายอย่างที่ยังคงอยู่ มีปริศนาจากต้นกำเนิดซึ่งมนุษย์ยังหาคำอธิบายไม่ได้ รวมถึงหินอัลนัสลาร็อก การก่อตัวของหินผ่าซีกลึกลับตั้งแต่สมัยโบราณกาล หินที่ทรงตัวอยู่ได้ดีเป็นเวลาหลายพันหลายล้านปี ทำให้ผู้คนสงสัยใคร่รู้เดินทางมาหาคำตอบด้วยตัวเอง ท่ามกลางทะเลทรายในโอเอซิสเทมาณประเทศซาอุดิอาระเบีย อัลนัสลาล็อกเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวท่ามกลางทะเลทรายที่ถูกถ่ายภาพมากที่สุด สิ่งที่ทำให้หินก้อนนี้มีความพิเศษก็คือ รอยแตกตรงกลางอันสมบูรณ์แบบของหิน ซึ่งเป็นรอยช่องว่างที่มองด้วยตาเปล่าและจะเห็นว่า มันมีระยะที่เท่ากันมาก รอยแตกได้แบ่งก้อนหินทรงแบนให้กลายเป็นสองซีก ตั้งอยู่บนแท่งหินขนาดเล็กที่ไม่น่าจะรองรับได้ แต่ไม่น่าเชื่อว่าหินสองก้อนนี้จะทรงตัวอยู่แบบนี้มาเป็นระยะเวลายาวนาน ต้นกำเนิดของรอยแตกของหิน ไม่มีใครทราบแน่ชัด แต่ก็มีสมมติฐานว่า อาจจะเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เขื่อนของภูเขาไฟปรับตัวลดลงทำให้แร่ธาตุและสิ่งต่างๆ ที่อยู่ใต้ดินผุดขึ้นมา บางคนสันนิษฐานว่า ก้อนหินนี้เก่าแก่มากจนทำให้สึกกร่อน แต่ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าทำไมมันถึงมีรอยแตก ที่มีระยะห่างเท่ากันราวกับว่ามันถูกตัดด้วยเครื่องมือพิเศษที่ทันสมัย หลายคนตั้งข้อสงสัยว่ารอยแตกทำไมถึงมีขนาดช่องว่างที่เกือบจะเป็นเส้นตรงขนาดนี้ ซึ่งบนแผ่นหินยังมีร่องรอยอารยธรรมโบราณหลงเหลืออยู่ด้วย เรื่องลึกลับอีกเรื่องหนึ่งก็คือวงกลมปริศนาแห่งทะเลสาบไบคาล ทะเลสาบไบคาลเป็นทะเลสาบในร่องเขาและถือว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีรายงานการพบเห็น UFO อยู่บ่อยครั้งในทะเลสาบแห่งนี้ มันเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกที่สุดในโลก ด้วยความลึกราว 16,000 เมตร เป็นทะเลสาบที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ด้วยอายุ 25-30 ล้านปี ทำให้มันมีชั้นตะกอนด้านล่างหนากว่า 6,900 เมตร สิ่งที่น่าแปลกประหลาด นอกจากเรื่องการพบเห็น UFO อยู่บ่อยครั้งแล้ว สิ่งที่ประจักษ์แก่สายตา แห่งทะเลสาบไบคาลก็คือวงกลมน้ำแข็งปริศนา รายละเอียดเกี่ยวกับวงกลมน้ำแข็งปริศนานี้ ถูกค้นพบโดยนักบินอวกาศที่ถ่ายจากสถานีอวกาศนานาชาติที่อยู่สูงกว่าโลกกว่า 350 กิโลเมตร วงกลมน้ำแข็งนี้ปรากฏขึ้นที่ทะเลสาบไบคาล ในไซบีเรีย ทางตอนเหนือของรัสเซีย จำนวน 2 จุด โดยจุดแรกปรากฏบริเวณทางใต้ขอบทะเลสาบ ส่วนอีกวงกลมหนึ่งปรากฏอยู่บริเวณตอนกลางของทะเลสาบ วงกลมน้ำแข็งนี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 กิโลเมตร วงกลมน้ำแข็งปรากฏครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 เมษายน จนกระทั่งวันที่ 27 เมษายน 2009 และหายไปเมื่อน้ำแข็งในทะเลสาบละลาย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าวงกลมน้ำแข็งนี้อาจเกิดจากการปะทุของกระแสน้ำอุ่นขึ้นมาด้านบน น้ำอุ่นที่ปะทุขึ้นมาจะละลายน้ำแข็งให้บางลง และน้ำแข็งส่วนที่บางลงก็จะกลายเป็นสีเข้ม แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถอธิบายได้ถึงแหล่งที่มาของความร้อน ที่ทำให้เกิดการปะทุของกระแสน้ำอุ่นที่อยู่ใต้ทะเลสาบแห่งนี้ ปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ หรือมีสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลสาบแห่งนี้กันแน่ ยังเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ ต้องศึกษาค้นคว้าหาความลับของมันต่อไปโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ